สำคัญที่สุดคือคำพูดของเรา คำพูดเป็นนายเรา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เราจะพูดออกไป มันต้องมาจากการที่เราได้คิดและวางแผนแล้ว เหมือนกันครับที่ผมบอกกับท่านผู้ชมมาตลอดว่า ผมจะพยายามพัฒนาที่นี่ ให้เป็นคลังอาหาร นั่นก็คือเรื่องของ ปลานิลปลาทับทิม เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องของคลังอาหารมันมีความจำเป็นต่อมวลมนุษยชาติ ทุกคนในโลกนี้ขาดไม่ได้นั่นคืออาหาร เป้าหมายผมคือจะทำอย่างไรให้ผมสามารถผลิตปลาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกปลาหรือปลาที่สำหรับบริโภค เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผม ตั้งปณิธานไว้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับใต้ต้นยางนานะครับ ริมบ่อน้ำนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกลงมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอมาตอนเช้าวันนี้แดดก็ค่อนข้างที่จะแรง อาศัยร่มเงาของต้นยางนานะครับก็ช่วย บดบังแสงแดดได้นะครับ สำหรับภารกิจเช้านี้ที่โคกหนองนานะครับ เมื่อมาถึงก็ทำการให้อาหาร ลูกปลานิลลูกปลาทับทิมที่ได้อนุบาลไว้นะครับ หลังจากให้อาหารลูกปลาเสร็จก็ลงไปให้อาหาร ปลานิลที่ขุนไว้ในกระชังทั้งหมดสี่กระชังนะครับ ปลาก็ กินอาหารเก่งนะครับแบกว่ายน้ำดีนะครับสดชื่นนะครับ หลังจากที่ทำการ ให้อาหารปลานิลที่ขุนไว้ในกระชังเสร็จ ก็ได้ทำการ ตีสะพานต่อนะครับ วันนี้ก็จะทำโครงสร้างให้เสร็จนะครับ เช้านี้ก็สามารถที่จะตีโครงสร้างของสะพานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายถ้ามีเวลาก็จะเริ่มปูพื้นแล้วนะครับ ก็ถือว่านี่เป็นสะพานที่ห้านะครับ ซึ่งผมจะสร้างขึ้นมาเพื่อ ใช้ในการเดินลงไปเพื่อให้ เราสามารถที่จะหว่านอาหารให้กับปลาได้นะครับปลาที่เราเลี้ยงไว้ในกระชัง ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ผมมีไม้ที่จะใช้ในการ สร้างสะพาน ก็เป็นไม้ที่ผมรื้อออกจากโครงสร้างคอกวัวเดิมนั่นแหละครับหลังจากที่ไม่ได้ทำการเลี้ยงวัว ก็รื้อโครงสร้างคอกวัวเดิมบางส่วนออก ก็ดีใจครับที่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนภารกิจของสิ่งที่เรามีหลงเหลือมาใช้ให้เกิดประโยชน์นี่ก็คือการที่พวกเราสามารถที่จะแอพพลายหรือประยุกต์สิ่งที่เรามีอยู่เอามาใช้ประโยชน์โดยที่ไม่ได้ถูกทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้ใช้งานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมถามผมนะครับว่าในการที่เราจะสร้างอาชีพสร้างงานของเราเนี่ยคุณหมอมีวิธีการอย่างไรเห็นจากที่คุณหมอทำคุณหมอค่อนข้างที่จะใจเย็นและก็เดินตามแผนตามสิ่งที่คุณหมอวางแผนไว้อะไรที่คุณหมอพูด เอฟ ซี ก็จะค่อยๆเห็น เอฟ ซี อยากให้ผมช่วยอธิบายนะครับผมอยากจะบอกพวกเรานะครับสำคัญที่สุดคือคำพูดของเราคำพูดเป็นนายเราเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เราจะพูดออกไปมันต้องมาจากการที่เราได้คิดและวางแผนแล้วเหมือนกันครับที่ผมบอกกับท่านผู้ชมมาตลอดว่าผมจะพยายามพัฒนาที่นี่ให้เป็นคลังอาหารนั่นก็คือเรื่องของปลานิลปลาทับทิมเพราะว่าผมคิดว่าเรื่องของคลังอาหารมันมีความจำเป็นต่อมวลมนุษยชาติทุกคนในโลกนี้ขาดไม่ได้นั่นคืออาหารเป้าหมายผมคือจะทำอย่างไรให้ผมสามารถผลิตปลาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกปลาหรือปลาที่สำหรับบริโภคเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมตั้งปณิธานไว้การที่เราจะเดินมาถึงสิ่งที่เราพูดมันก็อยู่ที่ใจของเราว่าใจของเราเด็ดเดี่ยวและแน่วแน่แค่ไหนก่อนที่ท่านผู้ชมจะคิดและลงมือปฏิบัติอะไรผมอยากให้ท่านผู้ชมคิดและไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนแล้วเราก็ประกาศเจตนารมณ์ของเราออกมาเมื่อเราได้ประกาศเจตนารมณ์เราแล้วสิ่งที่เราจะต้องต่อสู้หรือยืนหยัดทำจนกระทั่งให้บรรลุเป้าหมายของเจตนารมณ์ของเราแต่เราบอกไม่ได้หรอกครับว่าเมื่อเราประกาศเป้าหมายของเราแล้วในระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ อนาคตหรือสิ่งที่ยังมองไม่เห็น มันไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความแน่นอน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องเผื่อใจไว้เลยครับว่า ความแน่นอนมันไม่มีในโลกนี้หรอกครับ แต่สิ่งที่มันแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดเมื่อเราประกาศเป้าหมายแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราต้องเดินหน้าตามแผนงานหรือ ใส่พลังใส่ทุนใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป เพื่อให้เป้าหมายเรามันบรรลุ แต่ถ้าเรา ไขว้เขว หรือ เราอาจจะเลิกสนใจ ในระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย อาจจะมีเสียงมาดึงเราทำให้เราเปลี่ยนความคิด โอกาสที่พวกเราจะล้มเหลวกับสิ่งที่เรา ได้ตั้งใจที่จะทำมันก็มีสูง ที่ท่านผู้ชมถามว่าการที่คุณหมอใจเย็น การที่คุณหมอค่อยๆพัฒนาโคกหนองนา สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ วันนี้พวกเราต้อง บอกตัวเองเสมอว่า ความใจเย็นนั่นแหละ ที่จะช่วยให้พวกเราประสบความสำเร็จ ความใจร้อนมันกลับจะเป็นตัวทำลายให้เราล้มเหลวได้มากที่สุดนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ความใจเย็นคืออะไร ใจเย็นนะที่นี้คือ เมื่อเราใส่ทุนใส่แรง หรือทำงานสิ่งใดๆลงไปแล้วเนี่ย เราต้องเฝ้าสังเกตเฝ้าอดทน และรอดูการเจริญเติบโตและรอดูความสำเร็จให้ได้ หลายๆคนนะครับ ทำมาอย่างดีเลย แต่อดทนไม่ไหว ก็ประกาศเจ๊งประกาศเซ้งประกาศล้มเลิก แต่หลังจากนั้นสิ่งที่ทำไว้มันกลับเป็นความต้องการของลูกค้ากลับเป็นสิ่งที่คนกำลังเรียกร้องว่าอยากต้องการที่จะซื้อสินค้าตัวนี้ น่าเสียดายไหมครับ เพราะอะไรเราถึงพลาดโอกาส เพราะเราใจเย็นไม่พอ เพราะฉะนั้น เวลาที่เรามาทำอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนจะต้องเข้าใจธรรมชาติ คุณปลูกพืชคุณก็ต้องรู้จักธรรมชาติของพืชคุณเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์คุณก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์หรือปลา แล้วในการที่เราจะยืนหยัด สิ่งที่ผมอยากจะให้พวกเราก็คือ ในการที่พวกเราจะเดินไปจนถึงเป้าหมายและสำเร็จหรือไม่ ผมว่าคนที่จะบอกพวกเราได้ก็คือตัวเรานั่นแหละ หลายๆคนนะครับ วันเวลาแต่ละวันที่ผ่านไป ไม่ได้สร้างชีวิตไม่ได้สร้างอนาคตอะไรเลย แต่ละวันหมดไปกับการใช้ชีวิต เช่นตื่นเช้ามาก็ หมดเวลาไปกับการสนทนาหมดเวลาไปกับการเที่ยวเตะการ สังสรรค์ การทำงานประจำไป แต่หารู้ไหมว่านี่คือ จุดที่มันจะหลอกพวกเราว่า ถ้าคุณไม่แบ่งเวลาที่จะมาพัฒนาหรือมาสร้างชีวิตคุณ ตรงนี้แหละครับมันคือ ตัวที่จะมาหลอกให้เรา ลืมการสร้างชีวิต เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องบอกและตอกย้ำตัวเองเสมอว่า วันที่เราเกษียณไป เราจะใช้ชีวิตอย่างไร วันที่เราเลิกกิจการหรือวันที่เราอายุมากขึ้น เราจะมีช่องทางรายได้อย่างไร ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราคิดถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าพวกเราจะวางแผนชีวิตพวกเราออก แต่วันนี้การที่ผู้คนยากลำบากอยู่ เพราะอะไรครับ ส่วนใหญ่ อยากใช้ชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุด อยากมีทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ อยากกินหรูอยู่สบายอยากเที่ยวณขณะนี้ แต่ไม่ได้มองเลยว่า อนาคตวันที่เราแก่ชราวันที่ รายได้ของเรามันลดน้อยถอยลงไป เราจะอยู่อย่างไร คนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่คิดแต่เพียงว่าวันนี้ชีวิตฉันต้องดีที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากที่จะฝากพวกเราว่า อะไรที่จะสร้างชีวิตสร้างอนาคตคือสิ่งที่พวกเราต้องตระหนัก อะไรที่มันเป็นการ ใช้ชีวิตเราณขณะนี้ใช้เวลาเราสร้างความฟุ่มเฟือยให้กับเรา นั่นคือสิ่งที่จะมา ทำให้การที่เราจะสร้างชีวิตนั้น ก็ยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากฝากพวกเรานะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็นั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับใต้ต้นยางนานะครับ ริมบ่อน้ำนะครับ วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับ เมื่อคืนฝนก็ตกลงมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอมาตอนเช้าวันนี้แดดก็ค่อนข้างที่จะแรง อาศัยร่มเงาของต้นยางนานะครับก็ช่วย บดบังแสงแดดได้นะครับ สำหรับภารกิจเช้านี้ที่โคกหนองนานะครับ เมื่อมาถึงก็ทำการให้อาหาร ลูกปลานิลลูกปลาทับทิมที่ได้อนุบาลไว้นะครับ หลังจากให้อาหารลูกปลาเสร็จก็ลงไปให้อาหาร ปลานิลที่ขุนไว้ในกระชังทั้งหมดสี่กระชังนะครับ ปลาก็ กินอาหารเก่งนะครับแบกว่ายน้ำดีนะครับสดชื่นนะครับ หลังจากที่ทำการ ให้อาหารปลานิลที่ขุนไว้ในกระชังเสร็จ ก็ได้ทำการ ตีสะพานต่อนะครับ วันนี้ก็จะทำโครงสร้างให้เสร็จนะครับ เช้านี้ก็สามารถที่จะตีโครงสร้างของสะพานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายถ้ามีเวลาก็จะเริ่มปูพื้นแล้วนะครับ ก็ถือว่านี่เป็นสะพานที่ห้านะครับ ซึ่งผมจะสร้างขึ้นมาเพื่อ ใช้ในการเดินลงไปเพื่อให้ เราสามารถที่จะหว่านอาหารให้กับปลาได้นะครับปลาที่เราเลี้ยงไว้ในกระชัง ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ผมมีไม้ที่จะใช้ในการ สร้างสะพาน ก็เป็นไม้ที่ผมรื้อออกจากโครงสร้าง คอกวัวเดิมนั่นแหละครับหลังจากที่ไม่ได้ ทำการเลี้ยงวัว ก็รื้อโครงสร้างคอกวัวเดิมบางส่วนออก ก็ดีใจครับที่เราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนภารกิจของสิ่งที่เรามีหลงเหลือ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นี่ก็คือการที่พวกเราสามารถที่จะแอพพลายหรือประยุกต์สิ่งที่เรามีอยู่เอามาใช้ประโยชน์โดยที่ไม่ได้ถูกทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมถามผมนะครับว่า ในการที่เรา จะสร้างอาชีพสร้างงานของเราเนี่ย คุณหมอมีวิธีการอย่างไรเห็นจากที่คุณหมอทำ คุณหมอค่อนข้างที่จะใจเย็นและก็เดินตามแผนตามสิ่งที่คุณหมอวางแผนไว้ อะไรที่คุณหมอพูด เอฟ ซี ก็จะค่อยๆเห็น เอฟ ซี อยากให้ผมช่วยอธิบายนะครับ ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ สำคัญที่สุดคือคำพูดของเรา คำพูดเป็นนายเราเพราะฉะนั้นทุกสิ่งที่เราจะพูดออกไป มันต้องมาจากการที่ เราได้คิดและวางแผนแล้ว เหมือนกันครับที่ผมบอกกับท่านผู้ชมมาตลอดว่า ผมจะพยายามพัฒนาที่นี่ ให้เป็นคลังอาหาร นั่นก็คือเรื่องของ ปลานิลปลาทับทิม เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องของคลังอาหารมันมีความจำเป็นต่อมวลมนุษยชาติ ทุกคนในโลกนี้ขาดไม่ได้นั่นคืออาหาร เป้าหมายผมคือจะทำอย่างไรให้ผมสามารถผลิตปลาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกปลาหรือปลาที่สำหรับบริโภค เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผม ตั้งปณิธานไว้ การที่เราจะเดินมาถึงสิ่งที่เราพูด มันก็อยู่ที่ใจของเราว่าใจของเราเด็ดเดี่ยวและแน่วแน่แค่ไหน ก่อนที่ท่านผู้ชมจะคิดและลงมือปฏิบัติอะไร ผมอยากให้ท่านผู้ชมคิดและ ไตร่ตรอง อย่างถี่ถ้วน แล้วเราก็ ประกาศเจตนารมณ์ของเราออกมา เมื่อเราได้ประกาศเจตนารมณ์เราแล้ว สิ่งที่เราจะต้อง ต่อสู้หรือยืนหยัดทำจนกระทั่งให้บรรลุเป้าหมายของเจตนารมณ์ของเรา แต่เราบอกไม่ได้หรอกครับว่า เมื่อเราประกาศเป้าหมายของเราแล้ว ในระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ อนาคตหรือสิ่งที่ยังมองไม่เห็น มันไม่มีอะไรที่บ่งบอกถึงความแน่นอน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะต้องเผื่อใจไว้เลยครับว่า ความแน่นอนมันไม่มีในโลกนี้หรอกครับ แต่สิ่งที่มันแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน เพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดเมื่อเราประกาศเป้าหมายแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เราต้องเดินหน้าตามแผนงานหรือ ใส่พลังใส่ทุนใส่ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป เพื่อให้เป้าหมายเรามันบรรลุ แต่ถ้าเรา ไขว้เขว หรือ เราอาจจะเลิกสนใจ ในระหว่างทางที่เราเดินไปเนี่ย อาจจะมีเสียงมาดึงเราทำให้เราเปลี่ยนความคิด โอกาสที่พวกเราจะล้มเหลวกับสิ่งที่เรา ได้ตั้งใจที่จะทำมันก็มีสูง ที่ท่านผู้ชมถามว่าการที่คุณหมอใจเย็น การที่คุณหมอค่อยๆพัฒนาโคกหนองนา สิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเรานะครับ วันนี้พวกเราต้อง บอกตัวเองเสมอว่า ความใจเย็นนั่นแหละ ที่จะช่วยให้พวกเราประสบความสำเร็จ ความใจร้อนมันกลับจะเป็นตัวทำลายให้เราล้มเหลวได้มากที่สุด นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกนะครับ ความใจเย็นคืออะไร ใจเย็นนะที่นี้คือ เมื่อเราใส่ทุนใส่แรง หรือทำงานสิ่งใดๆลงไปแล้วเนี่ย เราต้องเฝ้าสังเกตเฝ้าอดทน และรอดูการเจริญเติบโตและรอดูความสำเร็จให้ได้ หลายๆคนนะครับ ทำมาอย่างดีเลย แต่อดทนไม่ไหว ก็ประกาศเจ๊งประกาศเซ้งประกาศล้มเลิก แต่หลังจากนั้น สิ่งที่ทำไว้มันกลับเป็นความต้องการของลูกค้า กลับเป็นสิ่งที่คนกำลังเรียกร้องว่าอยากต้องการที่จะซื้อสินค้าตัวนี้ น่าเสียดายไหมครับ เพราะอะไรเราถึงพลาดโอกาส เพราะเราใจเย็นไม่พอ เพราะฉะนั้น เวลาที่เรามาทำอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนจะต้องเข้าใจธรรมชาติ คุณปลูกพืชคุณก็ต้องรู้จักธรรมชาติของพืชคุณเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์คุณก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของสัตว์หรือปลา แล้วในการที่เราจะยืนหยัด สิ่งที่ผมอยากจะให้พวกเราก็คือ ในการที่พวกเราจะเดินไปจนถึงเป้าหมายและสำเร็จหรือไม่ ผมว่าคนที่จะบอกพวกเราได้ก็คือตัวเรานั่นแหละ หลายๆคนนะครับ วันเวลาแต่ละวันที่ผ่านไป ไม่ได้สร้างชีวิตไม่ได้สร้างอนาคตอะไรเลย แต่ละวันหมดไปกับการใช้ชีวิต เช่นตื่นเช้ามาก็ หมดเวลาไปกับการสนทนาหมดเวลาไปกับการเที่ยวเตะการ สังสรรค์ การทำงานประจำไป แต่หารู้ไหมว่านี่คือ จุดที่มันจะหลอกพวกเราว่า ถ้าคุณไม่แบ่งเวลาที่จะมาพัฒนาหรือมาสร้างชีวิตคุณ ตรงนี้แหละครับมันคือ ตัวที่จะมาหลอกให้เรา ลืมการสร้างชีวิต เพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องบอกและตอกย้ำตัวเองเสมอว่า วันที่เราเกษียณไป เราจะใช้ชีวิตอย่างไร วันที่เราเลิกกิจการหรือวันที่เราอายุมากขึ้น เราจะมีช่องทางรายได้อย่างไร ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเราคิดถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าพวกเราจะวางแผนชีวิตพวกเราออก แต่วันนี้การที่ผู้คนยากลำบากอยู่ เพราะอะไรครับ ส่วนใหญ่ อยากใช้ชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุด อยากมีทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ อยากกินหรูอยู่สบายอยากเที่ยวณขณะนี้ แต่ไม่ได้มองเลยว่า อนาคตวันที่เราแก่ชราวันที่ รายได้ของเรามันลดน้อยถอยลงไป เราจะอยู่อย่างไร คนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นแต่คิดแต่เพียงว่าวันนี้ชีวิตฉันต้องดีที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากที่จะฝากพวกเราว่า อะไรที่จะสร้างชีวิตสร้างอนาคตคือสิ่งที่พวกเราต้องตระหนัก อะไรที่มันเป็นการ ใช้ชีวิตเราณขณะนี้ใช้เวลาเราสร้างความฟุ่มเฟือยให้กับเรา นั่นคือสิ่งที่จะมา ทำให้การที่เราจะสร้างชีวิตนั้น ก็ยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นนะครับผมอยากฝากพวกเรานะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ